อ่าวันนี้นะ เราชมวิวเสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารลิงกันนะคะ
เนี่ยเขามารอ
นี่ที่นี่มีลิงเยอะแยะเลย
นี่นี่ดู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 วิการเขานอน
แต่เราต้องไปซื้อนี่ก่อน
นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแวะไปซื้อ
อุ้ยเก่าใหญ่อุ้ย
ข้าวโพดด้วย
ข้าวโพดนะคะข้าวโพดดิบ
กินนมดูดนม
นะคะ
แล้วก็เราก็ไม่รู้
ตอนนี้เราพาเด็กๆชมวิว ข้างทางก็จะมีลิงเยอะแยะเลยนะคะ
เหมือน
ลิงลิงมันก็จะอยู่ตามถนนแบบนี้นะคะ
ตัง
นี
ตัง่เนี้ย
เห็นไหมคะบริเวณด้านหน้านี่
โอ้ยเต็มเลย ตรงเนี้ยเหรอที่เขาให้ไม่ใช่
ก็จะมีหลายจุดนะคะนี่
อุ้ยทำไมเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่หลบ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออาหารก่อนนะ
อุ้ยไม่กล้าลงไปอ่ะ
เอ้ยนี่ไงจระเข้เขาจระเข้มาให้
นี่เดี๋ยวลุง โอ้โห
ไหนวะ
เยอะมาก
นี่ไง
จระเข้
เลย
จระเข้วางบนรถ
จระเข้กลัวไอ้
ลิงที่นี่เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ดุค่ะเนี่ย
ไปไปอืม
เนี่ย เราสามารถลงไปให้ได้ด้วยความระมัดระวังนะคะ
โอ้ยนอนดูดูตัวนั้นนอนดิ
อืม
นอนหมอบกับ่พื้นเลยดู
นี นี่นะคะ
จระเข้ก็ไม่มีผลอะไรมั้ง
นี่เขาจะเอาจระเข้ไว้หลัง แต่มันก็ไม่ได้กลัวเอามีนอนหลับด้วยอ่ะ
นู่นนู่นปีนต้นไม้เอาหล่นลงมาแล้ว
โอ้โห มีนอนหลับด้วย
ว้ายหล่นลงมาด้วยอ่ะ
ทะเลาะกันไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้น
เอ้ย
เขาเล่นนะเขาเล่น
ต้นไม้อยู่
อ๋อเขาเล่นเหรอ
โอ้โห เยอะแยะเลยลิงที่นี่เยอะมากเลยนะคะ
เฮ้ยตอนนี้ทำไมไม่หลบอ่ะ
นี่อ่ะเขามีข้าว่โพดมาขายเนี่ย
นี นี่ไง เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวโพดร้านนั้นดีกว่า
ซื้อตรงนี้หรือว่าจะซื้อ
ร้านลุงร้านป้าเหมือนเดิมอะค่ะนี่
หรือจะเอาแค่ตรงนี้
อุ้ย
อ๋อ
โพดให้ลิง
มันไม่หลบรถด้วยนะคะนี่ เห็นไหม มันคอยมองว่าใครจะมาให้อาหารมันบ้างใช่ไหมน้องกัน
เอ๊ ใช่ แต่ว่าที่นี่ก็จะมีลิงเยอะมากเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารลิงกันนะคะเพื่อนๆ
บิ๊กไบค์ลงไหม
น้องกันลงไปไหม
เดี๋ยว <laughs> มีจระเข้ด้วยนะมันกลัวจะจระเข้
<laughs> คิดหนัก ใช่
อืม
ลิงมันกลัวจระเข้ แต่เราไม่มีจระเข้มาทำไงอะ ทำเสียงจระเข้ได้ไหม
ได้ไหม
ทำได้ไหม
หนูทำไม่ได้ค่ะ
<laughs> โอ้
เราเราปล่อยต้องให้ลิงปลาก่อนแล้ว
อ๋อ เอาหมาอยู่กับลิงหมาอยู่กับลิง
โอ้ย
โอ้โห ตรงนี้เยอะมาก
เฮ้ยถ่ายรูปสิ
ถ่ายแล้ว
นี่ไง
อ๋อมันก็หลบรถอยู่นะ
อะไร
กองทัพลิงค่ะ อุ้ยมีตัวเล็กด้วย
มันเกาะแม่มัน
ดูตัวนี้ไหม
เราก็จะถึงร้านอาหารที่ขายอาหารสัตว์แล้วนะคะ
นี่แหละตรงน้องบีมมาเนี่ยแหละ
เนี่ย นี่ไง
ที่มาถ่าย
อ่า เราก็ถึงร้านข้าวโพดแล้ว อ่า ถุงเท่าไหร่เอ่ย
ซื้อแล้วเราไปให้ที่ไหนอ่ะ
ใช่เมื่อกี้แหละค่ะ
ถุงใหญ่เท่าไหร่ครับ
สามถุงห้าสิบ
ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบ เอาเท่าไหร่เดียว เอาเอาร้อยหนึ่งก็ได้ครับ
อ่า
นี่อ่ะห้าสิบอ่ะ
เอานี่
อ่า คนละห้าสิบอ่า
อืมอืม
เสื้อผีเสื้อ
อ้าวให้ให้ให้เต็มที่เลย
เอาเพียบเลย
อ่ะรับ
โห
รับไว้เลยค่ะรับไว้เลย
รับไว้
กับการรับเอาไปรับ
รับไว้เลยข้าวโพดเพียบเพียบ
อ่ะพี่การ
มาเลยเอามาให้ป้าด้วย
แถมไหมลุง
เดี๋ยวเราลงไปให้ด้วย
ลุงเขาไม่แถมหรอ
เนี่ยแถมเนี่ยแถมถุงหนึ่งเจ็ดถุง
เจ็ดถุงหรอก
เจ็ดถุงหนึ่งร้อยบาทนะคะ
มา
มามาป้า
นี่ โอ้โห หนักมาก
ไม่จะ
นี่
ไม่จะไม่จะให้ในรถเนี้ย
ค่ะ
ขออันนี้ของหนู
กลับกลับตรงนี้เหรอ
โอเค
ไอ้เดี๋ยวมันมา
อุ้ยพอมันรู้ว่าเราซื้อข้าวโพดมันมารอเลยค่ะ
มารอเลยนะ
ยังยังให้ตรงนี้ไม่ได้ลูก
ยังยัง เดี๋ยวมันกระโดดเข้ามาในรถเรานะไว้
ใช่
นึกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลาตาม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 ได้กลิ่นข้าวโพดแน่ๆเลย
อุ้ยมากันเพียบเลย
อุ้ยมากันเพียบเลย
จริงเหรอ
ระวังรถด้วยนะ
เราไปก่อนดีกว่า
อืม
กลับทางนู้นก็ได้โอ้ยมันตามอ่ะ
สามถุงห้าสิบ
อุ้ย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 
ตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยได้
มันหิว
มันเห็นเราซื้อข้าวโพดแน่ๆเลยพี่กัน
ตา ใช่
มันเห็นเราซื้อข้าวโพด
อืม
มันรู้อะ
ใช่ไหม
ตามเรา
มันตามข้าวโพดมาแล้ว
มันวิ่งมาแล้ว
ลิงจ๋อ
ขับเร็วๆจริง
ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย
เออตรงนี้ก็มีแต่เขาห้ามให้ป่ะตรงนี้
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่ง
ไม่อยากให้
อ่าหนึ่งสอง เอาดิ
ไปตามลง
เธออย่าเพิ่งเธออย่าเพิ่งเอาไม้ลงนะ
ตามลง
ไม่อยาก หนูอยาก
เดี๋ยวสิลูก
โอ้โห โอ้โห
การมันเยอะมากเลยกันดูสิ
อ่ะอ่ะลงไปให้กันลงอ่ะ
เฮ้ยพี่แอมกลัว
กันมันเคยลงแต่แนน ต้อง อ้าว
อ่ะอ่ะ
ให้แล้วให้แล้วไปลงไปลูก
เข้าไป
อ่าแล้ว เอ้ยใบกลัวเหรอ
การโยนให้มันสิ
เออ อุ้ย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  โอ้โหลิงเพียบเลยจ้า
เข้ามา
มันไม่ขึ้นหรอก
กลัวหนูกลัวพี่แอม
เอาการถอยป้าจะถ่ายรูปลุง
กลัวเหมือนไบร์ทอะหนูกลัวเหมือนไบร์ท ไบร์ทกลัวเหรอ
ใบกลัวใบกลัว
อุ้ย
ไม่มีอะไรนี่ไงหูกองทัพลิงเลยนะคะ
อุ้ยเต็มเล้ยอะ
โอ เพียบเลย กองทัพลิงจ้ากองทัพลิง
อุ้ยหัวใจแม่เต้นตุบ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 
นั่นไงลุงยังเดินอยู่คนเดียวอยู่เลยไบร์ท อุ้ยไอ้นั่นมันหนีบด้วยกินด้วยแนนเห็นปะ น่ะ
เออ
มือมันจับแล้ววิ่งเลยอ่ะอุ้ยเต็มเลย
การเห็นไหมมันกินใหญ่เลย อุ้ยมันขึ้นรถอ๋อไม่ใช่จระเข้
ไบร์ทเลิกกลัวได้แล้ว โอ้โหตาฟัง
จระเข้ยังอยู่บนรถอยู่เลย
เมื่อกี้เธอพาไบร์ทลงปะ
ไม่ได้พาลง
ไม่ได้ลง นี่ไง ลงแล้วนี่ไง เนี่ย เห็นยัง เห็นยัง ไปดูสิ อืม เห็นยัง เห็นยัง ไบร์ทเห็นยัง เห็นยัง
เห็นยังลิงเยอะมากเลยลูก มันหิวมัน
เห็นยัง เห็นยังไบร์ท อ่ะอ่ะ
นนไปซื้อใกล้ๆนน
อ่ะไป
เอาอีกเปล่า แต่พอซื้อปุ๊บมันวิ่งมาเต็ม
นี่ไงไบร์ทร้องเพราะไบร์ทอยากลง
อ๋อ
ไบร์ทไม่ได้กลัวแม่แนน ไบร์ทอยากลง
เท่าไหร่
สี่เอาเอาไม่อีกสี่ถุงก็ได้ครับ อีกสี่ถุงห้าสิบใช่ป่ะอันเนี้ย อีกสี่ถุงห้าสิบใช่ป่ะ ไม่เมื่อกี้เนี่ย นี่อ่ะ
ลิงเยอะมากเลยดูดูสิคะ
อ่ะหนูระวัง
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
นะคะ
การระวังลูก
การระวัง
อุ้ยไม่กล้าให้อ่ะ
กันกล้าให้เปล่า
โอ้ยพี่แอมเยอะมากเลย ดูมันขึ้นไปกินข้างบนน่ะ
เยอะมากเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่าสงสาร
พี่แอมถ่ายอะไรเนี่ย
เอาไปถ่าย
เธอโอ้จระเข้มาทางนี้
วัวจระเข้
อ้าว เยอะแยะเลยค่ะ
เอารองเท้าไปใส่
ใบไม่กลัวเลย ดูสิแม่ ใบไม่เห็นกลัวเลย
กระโปรงกระโปรง โอ้ยมันกลัวจริงด้วย
โอ้ย โอ้ย
การโยนโยนโยนให้มันโยนโยนโยนไปไกลๆ
โยนไปไกลๆ เฮ้ย แนนให้มางี้แล้ว
เฮ้ยมันขึ้นรถมันขึ้นรถ
ไม่แย่กับมือไป
อีแนนเอางี้หน่อย
โอ้ยเธอตัวใหญ่ระวัง การการอย่าไป
ตอนนี้นะคะ เด็กๆสนุกแหละ แต่ว่าแม่แนนบอกว่าเด็กๆต้องอยู่ในรถแล้วใช่ไหม
หัวใจปุบปุบ
โอ้ ใจเต้นตุบๆเลย
แม่
โอ้โห
แม่คะ หัวใจหนูเล่นตุบปุบตุบปุบปุบปุบแล้ว
รถนี้เราเหมานะคะ เหมาไปสองรอบแล
แม่หัวใจหนูใกล้ปุบ้ปุบแล้ว
ว โอ้โห เพียบเลยค่ะ เพียบเลย
มันจะเอามือเข้ามาเนี่ย ไม่มีใครเอามือเข้ามาเลย ตรงนั้นก็เปียกตรงนี้ก็เปียก
อ่า
โอ้ย จะมาแล้วอ่ะ เขาเพิ่งปิดแล้วนะ
อ๋อ
ไม่กล้าให้ กล้าให้กับมือเลย หมดแล้ว หมดเร็วมากเลย
อุ้ย
พี่